ซึ่งเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้นะคะ แน่นอนว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมากเองค่ะ ก็มีแผนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา และท่องเที่ยวในต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งกรมทางหลวงก็มีการจัดทำแอปพลิเคชัน Thailand Highway Traffic และ M Traffic ค่ะ เพื่อตรวจเช็คสภาพการจราจร ซึ่งก็สามารถที่จะดูกล้องวงจรปิดกว่า สองร้อย ตัวทั่วประเทศได้นะคะ แล้วก็เพื่อความสะดวกต่อการวางแผนการเดินทางล่วงหน้าด้วยค่ะ ติดตามได้จากรายงานพิเศษกันค่ะ
ช่วงเทศกาลปีใหม่ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน และการเดินทางกลับภูมิลำเนาของพี่น้องประชาชนที่มาทำงานต่างถิ่นต่างที่อย่างในกรุงเทพมหานคร และด้วยความห่วงใยต่อสวัสดิภาพการสัญจร ใช้รถใช้ถนนสำหรับช่วงเวลาดังกล่าว ที่จะมีปริมาณการจราจรคับคั่งเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะบนถนนหลวงสายหลักทั่วประเทศ กรมทางหลวงจึงแนะนำประชาชนที่จะเดินทางในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้โหลดแอปพลิเคชัน Thailand Highway Traffic และ M Traffic มาใช้ นายสราวุธทรงศิริวิไล รองอธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยว่า แอปพลิเคชันทั้งสองตัวนี้จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบสภาพการจราจรก่อนออกเดินทางได้ ซึ่งจะเป็นการช่วยตัดสินใจต่อการวางแผนการเดินทางได้เป็นอย่างดี
คือปีนี้นะครับกรมทางหลวงเรามีการเปิดให้ประชาชนนะครับดาวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับเพื่อจะเข้าไปดูสภาพการจราจร รวมถึงเข้าไปดูกล้อง ซี ซี ที วี นะครับที่เรามีการ ติดจุดตั้งอยู่อยู่ทั่วประเทศโดยเฉพาะเส้นทางสายหลักนะครับก็มีอยู่สองแอปพลิเคชันนะครับตัวแรกก็คือ Thailand Highway Traffic นะครับตรงนี้นะครับโหลดเข้าไปนะครับจะเห็นกล้องในเส้นทางสายหลักนะฮะทั้งหมด สองร้อยสามสิบห้า ตัว นะครับมี สองร้อยสิบ ตัวนี่กระจายอยู่ทั่วประเทศ และอีก ยี่สิบห้า ตัวเนี่ยนะครับเรามีการติดตั้งเพิ่มเฉพาะกิจขึ้นมาในการที่จะดูแลสภาพการจราจรในช่วงที่มีการจราจรหนาแน่น แล้วก็เป็นจุดที่ที่เราที่เราเฝ้าระวัง
รองอธิบดีกรมทางหลวงบอกต่ออีกว่า ปีนี้เป็นปีแรกที่กรมทางหลวงเปิดบริการผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งแอปพลิเคชันที่ทำขึ้นมานี้ใช้ง่าย สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android โดยเชื่อว่าบริการนี้จะสามารถเข้าถึงประชาชนได้เป็นอย่างดี นี่จึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่กรมทางหลวงหวังว่าจะสามารถลดปัญหาการจราจรติดขัด และอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้บ้างอีกทางหนึ่ง
M Traffic M ก็คือย่อมาจากย่อมาจากมอเตอร์เวย์คือประชาชนสามารถจะดาวน์โหลดแอปตัวนี้นะครับแล้วก็เข้าไปดู สภาพการจราจรในมอเตอร์เวย์ผ่านกล้อง ซี ซี ที วี แบบเรียลไทม์นะครับห้าสิบเก้า ตัวครับ ตรงนี้ก็มันจะสร้างความมั่นใจให้ผู้เดินทางเห็นสภาพการจราจรล่วงหน้าที่เราจะเดินทางไปนะครับว่าข้างหน้าติดไหมแถวสระบุรีติดไหมแถวมวกเหล็กติดไหมนะครับเส้นมอเตอร์เวย์จุดที่จะออกทางมอเตอร์เวย์ติดหรือเปล่าก็ดูจากกล้องนะครับซึ่งก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงปีนี้เราก็เปิดหมดเลยครับเปิดให้ดูหมดครับ
รองอธิบดีกรมทางหลวงฝากทิ้งท้ายอีกว่าการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ให้มีความพร้อมใช้งานก่อนออกเดินทางเสมอและการรู้จักวางแผนการเดินทางล่วงหน้ารวมถึงการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดจะเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้การท่องเที่ยวพักผ่อนหรือการเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นไปอย่างมีความสุขและปลอดภัย
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันกันเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ
Thailand Highway Traffic รวมถึง
อืม
M Traffic ด้วยนะคะ เพื่อที่จะวางแผนก่อนออกเดินทาง เวลาเดินทางไปแล้วเนี่ยเจอรถติดอุปสรรคอะไรต่างๆมากมายบางทีมันก็หงุดหงิดไง
ค่ะ อืม
<laughs> นะคะ หรือว่าบางพื้นที่รถติดหนักๆเนี่ยบางถนนเนี่ยเขาก็จะมีจัดทำในเรื่องของเส้นทางพิเศษให้ด้วย
อืมค่ะ
เส้นทางลัดอะไรต่างๆนะคะ ก็จะได้ไปถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพแล้วก็อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ
ค่ะ